วัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีตุลดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในเดือนธันวาคม EP หลังนะครับผมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่านะครับไพ่ใบแรกเนี่ยผมขอไม่เริ่มที่ไพ่ข้างบนสุดนะครับผมขอเริ่มที่ไพ่ใบนี้ก่อนไพ่7ดาบหรือว่า Seven of Swords เข้ามาไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของชาวราศีตุลเลยท่านที่เหมือนกับมีใครสักคนนึงเนี่ยคอยติดตามคุณอยู่นะคอยแอบมองคุณอยู่นะคอยแอบสืบส่งคอยแอบดูคุณอยู่นะว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างมีชีวิตที่ดีหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่7ดาบบอกว่าเหมือนกับมีคนคนหนึ่งที่เขาคิดเหมือนกับอยากจะกลับมาเพราะเขาเคยทำร้ายคุณเอาไว้อยากจะกลับมาในการที่เหมือนกับเอาแต่มองคุณอยู่ไกลๆอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบใบนี้บอกว่าเหมือนกับคนรักของชาวราศีตุลสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือเขาเคยจากคุณไปหรือคนที่คุณเคยคบหาเขาเป็นแฟนเนี่ยอาจจะกลับมาวนเวียนในการที่เหมือนกับมาสืบส่งมาคอยส่องเรามาคอยส่องทางตรงโซเชียลนะครับผมคอยมองอยู่ไกลๆเหมือนกับ7ดาบ เหมือนกับเขารู้ว่าเขาเคยทำร้ายเราอะเหมือนกับเขารู้ว่าเขาเคยทำไม่ดีเคยทำผิดกับเราเขาเลยเหมือนกับมาตามดูว่าชีวิตของเราว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเราโอเคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่าเป็นไพ่ Six of Cups เข้ามานะครับไพ่ Six of Cups กับไพ่7ดาบเนี่ยคือไพ่ของความรู้สึกที่เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีท่านเนี่ย6ถ้วย นะครับ Six of Cups คนรักเก่าของคุณอาจจะมีการกลับมาวนเวียนกับคุณโดยการที่แอบมองคุณอยู่ไกลๆแอบมาสืบส่อง แอบมาส่งตามโซเชียลหรืออาจจะกลับมาเหมือนกับกลับมาโดยการที่เหมือนกับกลับมาคุยกลับมาทักทายกลับมาแอบพูดแอบมาคุยแอบทำอะไรที่มันเหมือนกับ7ดาบอะกลับมาแค่คุยเรื่อยๆกลับมาแค่เหมือนกับความรู้สึกที่เหมือนกับยังไม่ชัดเจนกับเราเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบ กับไพ่6ถ้วยคือความรู้สึกของชาวราศีตุลหลายท่านที่เหมือนกับพลังงานเก่าๆหรือคนรักเก่าหรือคู่เวรคู่กรรมเก่าๆที่ยังวนเวียนกับเราอยู่อะที่เหมือนกับตอนนี้6ถ้วยเห็นไหมครับ เป็นภาพของเด็กคนนึงที่กอดกันแล้วมีความสุขอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลให้ว่าเหมือนกับคุณเองก็รู้ดีว่าตอนนี้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นที่ไม่มีเขาไม่ต้องมานั่งระหวาดระแวงไม่ต้องมานั่งโดนเขาทำร้ายไม่ต้องมาโดนเขาเหมือนกับแอบทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงกับเราอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบใบนี้บอกว่าเหมือนคุณน่ะสูญเสียคนที่เขาทำร้ายคุณคนที่เขาเคยทิ้งคุณไปแต่ว่าเขาเพิ่งเห็นคุณค่าของคุณในตอนนี้ซึ่งวันนี้ไพ่6ถ้วยเข้ามาบอกว่าชาวราศีตุลหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับคนรักเก่ากลับมาคนนั้นกลับมาหรือคนที่เขาเคยทำร้ายคุณกลับมาในวันที่เหมือนกับมันสายเกินไปหรือกลับมาในตอนที่เหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับตอนนี้เราอาจจะเจอคนที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ได้พบเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาหรือการกลับมารักตัวเองกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเด็ก2คนนี้เห็นไหมครับใส่ซื่อบริสุทธิ์เด็กที่เหมือนกับรักกันด้วยหัวใจอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับโฟกัสความรักที่ความจริงใจนะครับความยุติธรรมความเท่าเทียมความรักที่มันใส่ซื่อบริสุทธิ์ความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่มาจากหัวใจจริงๆไม่ใช่ไพ่7ดาบ คนที่เคยทิ้งเราไปคนที่เคยไม่เห็นคุณค่าเราคนที่เคยจากเราไปคนที่เคยทำร้ายเราในวันนั้นเนี่ยจะกลับมาในวันที่มันสายเกินไปเนี่ยเราคงไม่เอาอีกแล้วแหละเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยใบนี้ว่าอย่ากลับมารักกันอย่ากลับมาส่งหรือกลับมาสนใจกันอีกถ้าคุณเคยจากกันไปถ้าคุณเคยทิ้งชาวตุลนะครับผมเคยจากกันไปเคยทำร้ายกันเคยทำสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์กับกันไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลคงเหมือนกับคงจะไม่เอาคนนี้กลับคืนมันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยใบนี้บอกว่าพลังงานเก่าๆคนรักเก่าๆนะครับอาจจะได้มีการพบเจอกันโดยการทางโซเชียลทางออนไลน์หรือพบเจอกันอยู่ไกลๆหรือเหมือนกับเขาอาจจะเข้ามาคุยกับคุณทักทายคุณแต่เป็นไพ่7ดาบเข้ามา กลับมาก็ยังไม่เหมือนเดิมกลับมาก็ยังเหมือนกับมีอะไรที่มันปิดบังเราอยู่หรือเปล่ากลับมาก็เหมือนกับแค่คุยเรื่อยๆหรือว่ากลับมาแค่ทักทายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยใบนี้บอกว่าคุณเองตอนนี้เหมือนกับเริ่มมองเห็นคุณค่าในชีวิตแล้วนะเริ่มเหมือนกับเจอสิ่งดีๆในชีวิตแล้วนะขอบคุณนะที่เขาเคยทิ้งเราไปขอบคุณนะที่เขากลับมาขอบคุณนะที่เหมือนกับเคยจากเราไปแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไพ่6ถ้วยอ่ะตอนนี้ชาวราศีตุลท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มมีความสุขเริ่มมีสิ่งที่มันดีๆเข้ามาเริ่มโฟกัสเรื่องความรักที่เหมือนกับ6ถ้วยอ่ะกลับมาเจอความรักที่มันแท้จริง กลับมาอยู่กับคนที่มีหัวใจด้วยกันกลับมาอยู่กับคนที่เหมือนกับพร้อมจะกอดเราเห็นไหมครับมีความสุขด้วยกันมีความรักให้แก่กันอ่ะมากกว่าคนที่เหมือนกับไพ่7ดาบเอาแต่ทำร้ายกันเอาแต่เหมือนกับทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์กันอีก เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญเข้ามา สำหรับชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยอัศวินถือเหรียญหรือว่า Nine of Pentacles ใบนี้มาบอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าเหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถือเหรียญมาให้คุณเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่2ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับใครที่ถูกทำร้ายมาใครที่ถูกทิ้งมาเนี่ยนะครับ7ดาบกับ6ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวอัศวินถือเหรียญเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือความรักที่ใครที่ถูกทำร้ายมาเหมือนกับไพ่7ดาบแอบถูกทำร้ายแอบถูกทิ้งอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเขามีอะไรที่มันปิดบังคบซ้อนรักสามเศร้าหรือเขาอาจจะเหมือนกับทิ้งคุณไปมาก่อนเนี่ยไพ่6ถ้วยใบนี้กับอัศวินถือเหรียญบอกว่าตอนนี้มีคนเก็บใจของคุณมาดูแลนะมีคนอยากได้ต้องการความรักจากคุณมีคนเห็นคุณค่าคุณมากมายเลยเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยใบนี้ว่าเลือกคนที่รักเราเลือกคนที่เราอยู่แล้วมีค่าเลือกคนที่เราอยู่แล้วมีความสุขเลือกคนที่เหมือนกับเห็นเรามีค่าดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คืออัศวินถือเหรียญเข้ามาคือเริ่มมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนนี้ชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ที่เจอความสุขที่เจอความมั่นคงที่เจอเหมือนกับการที่มีคุณค่าในชีวิตในเรื่องของความรักอ่ะเขาหยิบใจของเรามาดูแลเจ็บความรักของเรามาเหมือนกับมารักษามาเยียวยามาเห็นคุณค่าของกันและกันน่ะมากกว่าการที่เหมือนกับ ไพ่7ไม้เท้านะครับไพ่7ไม้เท้าหรือว่าไพ่ Seven of Wands ใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นผมถามชาวราศีตุลท่านหน่อยนะครับผมว่าคุณเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ในตำแหน่งที่ ตรงกลางเนี่ยคือไพ่7ไม้เท้าเนี่ยใครเคยเหมือนกับทำอะไรอยู่คนเดียวไหมเหมือนคบกับใครเป็นแฟนรักกับใครสักคนหนึ่งแต่เหมือนกับรักเขาข้างเดียวไหมเคยทำอะไรเพื่อเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไหมต่อสู้เพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวบ้างไหมทำทุกอย่างไปด้วยตัวของเราเองอยู่ฝ่ายเดียวเรื่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ Seven of Wands ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดความรักมันเป็นเหมือนกับไพ่7ไม้เท้าอ่ะเหมือนกับเราต้องทำอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนกับเราต้องพยายามทำทุกอย่างอยู่ฝ่ายเดียวแก้ปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวมีปัญหาเราก็ต้องเหมือนกับเจ็บเองร้องไห้เองหายเองอย่างเงี้ยนะครับต่อสู้เพื่อเขาอย่างเดียว ทำทุกอย่างเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวมีปัญหาเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อเราเลยเขาไม่เคยต่อสู้เพื่อเราเลยเขาไม่เคยทำอะไรที่เหมือนกับเพื่อกันและกันเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เจ็บปวดเสียใจมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ toxic นะครับยาพิษเหมือนกับค่อยๆกัดกร่อนหัวใจเราไปอ่ะหลายคนอาจจะเหมือนกับไพ่เจ็ดไม้เท้าต่อสู้กับเขามาฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยนะครับจนหมดแรงแล้วจนรู้สึกเหมือนกับเราสู้จนเราไม่ไหวเราสู้เราเหมือนกับเราทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วแต่ว่าถ้าเขาจะรักถ้าเขาเห็นคุณค่าเราเนี่ยวันนี้เราคงไม่เจ็บแบบนี้หรอกวันนี้เราคงไม่ยืนอยู่คนเดียวแบบตอนนี้หรอกเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่ามาเตือนสติมาบอกมาทำนายนะครับผมชาวราศีตุลย์ท่านว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแบบนี้ให้ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เหมือนกับทำไมเราดูอ่อนแอเหลือเกินทำไมเราดูเหมือนกับอยู่คนเดียวเหลือเกินทำไมเราดูเหมือนกับตัวเล็กเหลือเกินเวลาที่อยู่กับใครสักคนหนึ่งทำไมรู้สึกเหมือนกับต้องพยายามกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าเดินตามใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนกับเราเดินมาตั้งนานสุดท้ายเราเดินคนเดียวเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ขึ้นมาว่า The World เข้ามา เราควรออกมาหาความสุขออกมาเหมือนกับไพ่ The World เห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้าแล้วเหมือนกับดูเหมือนกับสบายอะนะครับดูเหมือนกับสบายใจดูกับมีความสุขอะแม้อาจจะไม่มีเงินไม่มีทองหรืออาจจะไม่ใช่รองเท้าที่สวยงามถูกใจหรอกนะ เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ถูกใจมันอาจจะไม่ใช่กระเป๋าที่สวยงามมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีดีงามสำหรับคุณหรือถูกใจคุณหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเรารักรองเท้าคู่นี้นะที่มันสวยอะแต่ใส่แล้วเจ็บเราต้องเลือกรองเท้าที่มันใส่ไปไหนมาไหนกับเราได้อย่างสบายอะ เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บต่อให้เรารักเขามากแค่ไหนอะเราก็ควรจะออกมาหาความรักที่มันเหมาะสมหาความรักที่มีคุณค่าหาความรักที่เหมือนกับไพ่ The World เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้ต่อสู้กับเขามาตั้งนานเดินตามเขามาตั้งนานสุดท้ายแล้วเดินคนเดียวเนี่ยออกมาเห็นคุณค่าตัวเองดีกว่าออกมาเหมือนกับทำให้เรารู้สึกเหมือนกับสบายใจดีกว่าดีกว่าเหนื่อยแบบนี้ดีกว่าต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาเอาแต่ทำร้ายเรา นะครับกลับมาก็ไม่ยอมกลับมาแบบจริงๆจังๆกลับมาก็ไม่เห็นมีความสัมพันธ์ชัดเจนให้เราสักทีนึงกลับมาก็ไม่คิดที่จะต่อสู้เพื่อเราหรือว่าทำอะไรเพื่อเรากันบ้างเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ The World เขาบอกว่าเราเองเนี่ยชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นความรักใหม่ที่นี้คืออาจจะเริ่มต้นความรักใหม่หรือว่าการหลุดพ้นการเหมือนกับกลับไปเริ่มต้นความรักใหม่หรือการหลุดพ้นจากความรักที่มันแย่ๆจากความรักที่ถูกทำร้ายจากความรักที่มันไม่ชัดเจนอะ The World ใบนี้บอกว่าเพียงแค่เราเปิดใจเพียงแค่เราเหมือนกับ มองหาความสุขเพียงแค่เราคิดถึงความสุขคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตของตัวเองคิดถึงอะไรเพื่อตัวเองบ้างอะเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้ากับไพ่ The World ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความรักของชาวราศีตุลหลายท่านที่เหมือนกับถ้าเกิดใครนะทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่งไปอะ ทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักไปแล้วอะแล้วคุณเหมือนกับทำไปแล้วทำไปทุกอย่างไปเพื่อเขาไปแล้วอะสุดท้ายคุณไม่ได้อะไรเนี่ยคุณต้องหันมาทำทุกอย่างเพื่อตัวเองบ้าง นะครับกลับมาทำให้ตัวเองบ้างกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองบ้างกลับมามองหาความสุขกลับมาหาสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือว่าความรู้สึกที่มันหลุดพ้นหรือว่ามันดีๆบ้างเพื่อตัวเองบ้างนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับไพ่ใบต่อมาคือไพ่8เหรียญ จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาก็ยังเหมือนเดิมรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหรียญก็ทำเหรียญเหมือนเดิม Eight of Pentacles เห็นไหมครับทำทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างทำทุกๆวันเลยถ้าถามว่าชาวราศีตุลเนี่ยรักคนนี้อยู่ไหมคุณก็คงรักเขาแหละ คุณก็รักเขาคุณก็รักคนที่เขากลับมาคุณก็รักคนที่คนเดิมคุณก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิมแต่ไพ่ใบนี้ว่ามันเจ็บเกินไปที่เราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่มันเจ็บเกินไปที่เราจะกลับไปหาเขาที่เขาเคยทำร้ายเราเคยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับวันที่เราเจ็บปวดวันที่เราเสียใจวันที่เรามีน้ำตาเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนเขาแอบทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์เขาแอบทำร้ายเราต้องมากมายกี่ครั้งแล้วที่เราให้อภัยกี่ครั้งแล้วที่เขาทำเราเจ็บกี่ครั้งแล้วที่ทำให้เราร้องไห้หรือเสียใจอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบกับ8เหรียญใบนี้ว่าเราก็รักคนคนนี้นะแต่มันหลายครั้งแล้วที่เราให้โอกาสเขามันหลายครั้งแล้วที่เราให้อภัยเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่8เหรียญกับไพ่6ถ้วยแล้วก็7ดาบ ทั้งหมดทั้งมวลคือชาวราศีตุลท่านคงอยากจะบอกว่าเราขอบคุณนะที่เธอกลับมาแต่มันช้าเกินไปแต่มันสายเกินไปที่จะกลับมาทำร้ายกันอีกที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า6ดาบเข้ามา คือไพ่ใบสุดท้ายนี่แหละไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ตำแหน่งของความรักของชาวราศีตุลท่านว่าคุณเองก็อยากไปนะคุณเองก็อยากยืนอยู่ข้างๆเขานะแต่ไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะครับมันเหมือนกับว่าต่อให้ฉันเนี่ยอยากยืนอยู่ข้างๆเธอตอนนั้นเนี่ยฉันเคยขอร้องให้เธอไม่ไปฉันเคยขอร้องให้เธอยืนอยู่ตรงนี้ฉันเคยขอร้องให้เราสองคนเนี่ยรักกันอยู่อย่าทิ้งกันไปอย่าทำร้ายกันนะครับอย่าทำให้รู้สึกเหมือนกับมันเหมือนกับคนที่ทำร้ายกันเรื่อยๆทำร้ายกันเรื่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้ว่ามันหลายครั้งที่ชาวตุลหรือท่านเนี่ยจะถูกทำร้ายบ่อยๆหรือหลายๆครั้งที่ชาวตุลค่อนข้างจะคิดว่าเราเคยขอร้องใครสักคนหนึ่งให้อยู่กับเราอ่ะเราเคยขอร้องใครสักคนหนึ่งให้เลือกเราเราเคยขอร้องใครสักคนหนึ่งให้เหมือนกับให้ไปต่อด้วยกันน่ะเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้ว่าในเมื่อเขาตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เลือกตอนนั้นเขาไม่เลือกเราตอนนั้นเขาเหมือนกับเคยทิ้งเราไปในวันที่เราต้องการเขาวันที่เรารักเขาเนี่ย มาวันนี้ไพ่6ไม้เท้า เขาจะกลับมาทำไมในวันที่เหมือนกับ วันที่เรากำลังจะไปข้างหน้าวันที่เราอาจจะเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ พร้อมจะไปกับเราด้วยความมั่นคงพร้อมจะถือไม้เท้าแบกปัญหามีปัญหาแล้วไปกับเราได้อะ เพราะฉะนั้น6ดาบกับ6ไม้เท้าเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงชาวราศีตุลหลายๆท่านถามว่ารักเขาอยู่ไหมก็ยังรักแหละแต่ไพ่6ไม้เท้าบอกว่าเราเริ่มต้นใหม่ไปแล้วเรามีชีวิตที่เริ่มต้นเรามีอยากมีการความสุขเรามองหาการงานที่ดีเรามองหาชีวิตของเรามองหาความมั่นคงเรื่องของความรักเพราะฉะนั้น6ไม้เท้าใบนี้กับ6ดาบบอกว่าเราคงไม่อยากจะไปกับใครสักคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราหรอกเราคงไม่อยากจะไปกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยทิ้งเราไปเคยจากเราไปหรอกในวันที่เราต้องการเขามากที่สุดเราคงเลือกคนที่อยากจะไปกับเราอยากจะอยู่กับเราในวันที่เราเจ็บวันที่เราเสียใจในวันที่เราเหมือนกับต้องการเขาเขาอยู่กับข้างๆเราอะเพราะฉะนั้น6ไม้เท้าใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยคนที่ผิดหวังเสียใจอกหักเนี่ยมีโอกาสเจอผู้ชายคนหนึ่งที่พร้อมจะดูแลพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในยามที่คุณเป็นอย่างเงี้ยในยามที่คุณเกิดปัญหาอยู่ใครก็ตามร้องไห้เสียใจขึ้นมานะครับใครก็ตามเจ็บปวดหรือร้องไห้หรือเสียใจเนี่ยไพ่6ถ้วยเข้ามากับวินถือเหรียญบอกว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลเข้ามารักษา เข้ามาเห็นคุณค่าของคุณนะครับเอาความสุขเอาความมั่นคงเอาความมั่นคงอาจจะเป็นการที่เหมือนกับพาคุณไปกินข้าวนะครับซื้อของใช้ให้คุณซื้อสิ่งต่างๆทำสิ่งต่างๆให้คุณน่ะอาจจะไม่ได้มากมายอาจจะไม่ได้สวยงามนักหรอกแต่คนคนนี้คือเอาความรู้สึกที่มันมาจาก สิ่งที่มีค่าของเขาเอาหัวใจของเขาเนี่ยมาวางไว้ให้กับเราเช่นกันเหมือนกับที่เราวางไว้ให้กับเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าใครถูกทิ้งใครถูกทำร้ายมามีเกณฑ์ที่เริ่มต้นความรักใหม่อาจจะมีตอนนี้แล้วก็ได้อาจจะเริ่มต้นใหม่แล้วที่ดีกว่าเดิมแล้วก็ได้ นะครับคนเก่าอาจจะอยากกลับมาหาคุณแต่ผมคิดว่ามันอาจจะสายเกินไป นะครับแต่ไพ่คิดมาว่าถ้าเกิดคนเก่ากลับมาล่ะถ้าเกิดคนเก่าเขากลับมาตอนนี้ล่ะไพ่ใบนี้คือไพ่6ดาบเข้ามา ถ้าเขากลับมาในตอนที่เหมือนกับยังไม่เกิน6เดือนเนี่ยผมคิดว่าชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยคงไพ่ขึ้นมาว่า The World แล้วก็6ถ้วยนะครับไพ่3ใบนี้คือความรักของชาวราศีตุลหลายท่านว่าถ้าเกิดคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขากลับมาในตอนที่เหมือนกับไม่เกิน6เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันยังทันอยู่ที่จะให้โอกาสกันมันยังทันที่จะเหมือนกับเขากลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเป็นคนใหม่กลับมาเห็นคุณค่าของคุณยังทันเวลามากพอเพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่ากับ6ถ้วยเนี่ยคือความรักของคนเก่าที่กลับมาแล้วมันเหมือนกับโอเคอาจจะมีแค่ปัญหาเรื่องทะเลาะกันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความรู้สึกที่มันโมโหกันหรือว่าการโกหกการทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันหรือการทำผิดพลาดกันบ้างแต่ถ้าเขากลับมาใน6เดือนเนี่ยผมคิดว่าชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยคงอาจจะพร้อมจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งอยู่พร้อมจะรอพร้อมจะให้โอกาสถ้าเขายังกลับมาในวันที่ไม่สายเกินไป แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands เข้ามา ไพ่ King of Wands หรือว่าพระราชาถือไม้เท้าเนี่ยนะครับเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถือไม้เท้ารอชาวราศีตุลอยู่ ผมเลยอยากจะทำนายความรักของชาวราศีตุลในเดือนของธันวาคมนี้ว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพร้อมจะไปกับคุณเขาพร้อมจะเลือกคุณเขาต้องการคุณน่ะ เพราะฉะนั้นคนนี้คือเหมือนกับผู้ชายคนเก่าก็ได้หรือผู้ชายคนใหม่ก็ได้นะที่เขาพร้อมจะเลือกคุณพร้อมจะแคร์คุณพร้อมจะรักคุณอยู่เขาอาจจะยืนรอคุณอยู่ก็ได้นะชาวราศีตุลแต่ไพ่6ดาบเข้ามาบอกว่าถ้าเกิดเขาเลิกกับคุณไปเกิน6เดือนเนี่ยผมคิดว่าคนคนนี้เขาไม่ได้รักคุณมากพอไพ่7ดาบ King of Wands เขาอาจจะไม่ได้แคร์คุณมากพอแต่ถ้าเกิดเขากลับค่าไม่เกิน6เดือนเนี่ยไพ่6ถ้วยเข้ามากับ King of Wands แล้วก็7ไม้เท้าสำหรับชาวราศีตุลหลายท่านที่เกิดคุณเป็นคนที่ทำผิดทำไม่ดีคนที่คุณรักเป็นฝ่ายที่ทำเองเนี่ยนะครับภายใน6เดือนนี้ถ้าเกิดจะไม่สายเกินไปถ้าอยากไม่เกินเนี่ยเขายังโกรธคุณอยู่ก็จริงแต่ไพ่6ถ้วยไพ่ The World บอกว่ามันสามารถกลับมาขอโทษสามารถกลับมาขอโอกาสสามารถกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ระหว่างคุณ2คนนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปคนรักเก่าถ้าเลิกกันไม่เกิน6เดือนมีโอกาสกลับมาคืนดีกันและกลับมาปรับความเข้าใจกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อย่างมีความสุขนะครับแต่ถ้าว่าใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าเราโสดเราถูกทิ้งมาเกิน6เดือนแล้วเนี่ยนะครับแล้วคนเก่ากลับมาผมคิดว่ามันไม่ควรจะให้อภัยเพราะกลับมาเนี่ยก็ยังมีไพ่7ดาบเข้ามาไพ่ King of Wands กับ6ดาบ มันเหมือนกับคนที่กลับมาแล้วก็จะไปอีก คนที่เคยทิ้งเราไปคนที่เขาเคยหักหลังคนที่เขาเคยทำร้ายเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้วที่คุณให้อภัยเขากี่ครั้งแล้วที่คุณให้โอกาสและสำหรับใครที่เหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราทำผิดเองล่ะก็เช่นกันคุณสามารถกลับไป หาเขาได้นะคุณสามารถกลับไปได้ถ้าเกิดมันยังอยู่ใน6เดือนอยู่ยังอยู่ในช่วงของการที่มีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการนอกใจก็ยังกลับไปขอโอกาสกลับไป เริ่มต้นกันใหม่ได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ใบหนึ่งไม้เท้าเข้ามานะครับ Eight of Wands เข้ามาหนึ่งไม้เท้าใบนี้คือความรักของชาวราศีตุลหลายท่านที่ผมจะทำนายว่าอยากให้คุณเป็นทางเลือกนะกันหนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกว่ายังไงก็ตามชาวราศีตุลหลายท่านควรจะเลือกสิ่งเดียวถ้าให้ผมดูจากไพ่คือการทำนายที่เหมือนกับผมแนะนำนะชาวราศีตุลหลายท่านผมอยากจะให้คุณเนี่ยเริ่มต้นความรักหรือว่าการทำความรักของคุณเนี่ยให้ทำมาจากหัวใจหรือว่าทำเหมือนกับเลือกสิ่งที่ตอนนี้คุณอยากเลือกมากที่สุดเช่นอะไรเช่นเหมือนกับหนึ่งไม้เท้าถ้าคุณตอนนี้คุณบอกตัวเองว่าคุณยังรักใครอยู่ถ้าบอกคุณยังมั่นคงคุณยังต้องการใครอยู่สักคนหนึ่งอยู่เนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีตุลท่านว่าคุณควรทำในสิ่งคุณเลือกคุณควรทำในสิ่งที่หัวใจคุณต้องการคุณควรทำในสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนาถ้าคุณอยากจะกลับไปหาคนเก่าเองถ้าคุณอยากจะกลับไปขอโทษเขาเองคุณกลับไปได้เลย นะครับแต่ผมบอกเลยว่าไพ่6ดาบเข้ามา7ดาบสำหรับใครก็ตามเลิกกันไปเกิน6เดือนแล้วเขานอกใจคุณเนี่ย ไพ่หนึ่งไม้เท้าใบนี้กับไพ่ The World บอกว่าเราสามารถเจอความรักที่มันดีๆได้นะเราสามารถหาความรักที่มันมีความสุขความมั่นคงในชีวิตได้นะคุณสามารถเป็นเหมือนกับโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสความสุขในชีวิตของตัวเองได้นะถ้าคุณต้องการความรักที่มันมั่นคงถ้าคุณต้องการความรักที่มันเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าคุณต้องการความรักที่เหมือนกับมาอยู่ด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันดีกว่าคนที่เหมือนกับเอาแต่ความคิดของตัวเองเอาแต่ความต้องการของตัวเองเอาแต่เหมือนกับคิดแต่ถึงแต่ตัวเองแอบทำอะไรลับหลังเราแอบไม่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยนั่นไม่ใช่ความรักหรอกเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้หนึ่งไม้เท้ากับ The World เนี่ย ผมขอทำนายแล้วกันว่าชาวราศีตุลหลายท่านในเดือนธันวาคมเนี่ยมีเกณฑ์เจอความรักที่ดีเข้ามาหรือตอนนี้คุณเจอความรักที่มันมั่นคงแล้วเจอความรักที่มีความสุขเจอความรักที่มันยิ่งใหญ่เจอความรักที่มีมั่นคงมากกว่าเดิมส่วนคนเก่าผมแนะนำว่าให้มันส่งไปเถอะนะครับให้มันดูเราไปเถอะให้มันเหมือนกับกลับมาดูเรากลับมาคุยกับเรากลับมาทำอะไรกับเราไปเถอะเราเหมือนกับไพ่ The World ไม่สนใจหรอกว่าเขาจะเป็นยังไงไม่สนใจแล้วว่า ต่อให้เราจะเป็นจะตายต่อให้เขาจะเป็นจะตายเนี่ยมันก็คงไม่เกี่ยวอะไรกันต่อไปแล้วไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว นะครับต่อให้เราเป็นยังไงหรือจะป่วยหรือจะเป็นอะไรก็ตามมันไม่เกี่ยวอะไรอีกต่อไปแล้วเราไม่ได้รู้คนที่มันเหมือนกับเคยรักกันหรือรู้จักกันอีกต่อไปแล้วเพราะในวันที่เราเคยรักกันในวันที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยทำไมคุณทำร้ายฉันคุณเคยทิ้งฉันไปทำไมถึงไม่คิดดีๆนั่นเอง ก็มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีตุลดีกว่าว่าแนะนำว่ายังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้เขียนว่า Touch the Sky นะครับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับสุดท้ายเขาต้องเลือกออกตามหาความสุขออกเดินทางออกตามหาโลกกว้างออกตามหาท้องฟ้าของเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าบางทีเนี่ย Touch the Sky คุณเดินตามขอบฟ้ามาตั้งนานแล้วทำไมเราถึงเดินไปไม่ถึงสักทีหนึ่งแต่บางทีเนี่ยท้องฟ้าไม่ได้ไปไหนเลยมันอาจจะอยู่ที่เดิมตลอดก็ได้นะเพียงแค่คุณไปให้ถูกทางเพียงแค่คุณเลือกให้ถูกทางโดยการบินขึ้นไป นะครับไม่ใช่เดินตาม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเลือกความรักที่เหมือนกับมีความสุขดีกว่าเลือกความรักที่เหมือนกับทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับสบายใจจนลอยไปอยู่บนเมฆดีกว่า นะครับเรื่องความรักที่เหมือนกับเราเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะล่องลอยไปในอากาศรู้สึกสบายใจรู้สึกเหมือนกับตัวเบามากกว่าอมทุกข์มากกว่าหนักใจมากกว่าทุกข์ทรมานมากกว่าเหนื่อย ดีกว่านะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับโอกาสที่จะเลือกแตะต่องฟ้าหรือว่าเหมือนกับเจอสิ่งดีๆในชีวิตของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาในเดือนธันวาคมแล้วนั่นเองก็คงจะเข้ามาตั้งแต่ตุลาแล้วแหละผมทำนายให้มาสักพักหนึ่งแล้วมั้งเรื่องของความรักนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อันเนี้ยขออวยพรชาวราศีตุลทุกท่านว่า Touch in the Sky ขอให้คุณได้เหมือนกับมีความสุขและเจอความรักที่ดีๆเจอความรักที่มีความสุขเจอความรักที่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ